โอ้ยตาทำไม่ได้ละ <laughs> นะครับตอนนี้กำลังเรียนบินโดรน อ่าเฮ้ย เฮ้ยให้มันขึ้นนี่ล็อกไว้ดิ ล็อกอะ ล็อกดาวน์ไปเลยเออ เฮ้ยตกโอ้ยพัง
พี่เกิล เราทำไม่ได้
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา อะไรวะไม่ล็อกวะเนี่ย
ไม่ไปแล้วเนาะ
ไหนมาดูดิ
อ้าว
โอ้ยพังแล้ว ดู ดูในเต่าพังแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังเฮียนบินโดรนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายกันแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลยจุกโฉงดาวขึ้นเลยขึ้น เอาเอาพังแล้ว
เมื่อดาวสุมาร์
อ่าคนสู้อะไรแล้ว เดี๋ยวไปขึ้นลักท่อเพื่อนเขาจกเรือ
พอแล้วพอแล้วพี่เกิลไม่ได้
เอาไปไหน
เราทำไม่ได้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยังไม่พอยังไม่หมดเลย ดีดี
เดี๋ยวหน่อยดูอ่ะอันเดียวพอแล้ว เราทำไม่ได้
ได้ นะ
没有哈，没有，我我我我到眼睛了。喂喂喂喂喂！
ดาวเคลอเอ้ย
พอแล้วพอแล้วไม่ได้ไม่ได้
พอได้ไงบินกำลังมันน่ะ
လောက်လဲ လောက်လေ ငါ
แล้วไม่มีอ่ะ
ဒီမှာငါငါဟိုကလောက်ပေးနေနော်နော်နော်
เตาหลอกไว้ไม่ได้แล้วแบบให้มันบินเฉยๆอ่ะ
ဝရဲ့ဘ ငါတော့ရှာလို့
เตา
เออเออพี่เกิลจะไปไหน
เอาหมดเลย
พอแล้วพอแล้วพี่เกิลจะไปไหนไม่รู้
มึงไปไหนมึงไปเรียกไปไหนนะเรียกบินตรงๆอ่ะ
โอ้ไม่ได้ อุ้ย
ไหนวะ เอาเอาเอา เอาฟัง เอา ดาวเป็นอะไรอ่ะเบนมานี่ดิ
อุ้ยจะไปไหนพี่เกิล
သူများကောင်းတော့ ဝါလိုက်ပါသူများကောင်း။